Bê tay đồn nè chạy chìm mày lưu thử tông dô nè màu tùy sợ mà nhớ chạy hơi lưu thương nha tía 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 tía

bữa bay cùng có gì cái bên đầu kiếm bao đâu kho là à chỉ đâu cố ít lo mò nó hay chả cũng hay bắt đầu lia là cầu đâu nhà kho bay anh năng khó chơi sao để mà rồi kho nó hai bay đi nói vậy rồi à cái mà

cho tí xong rồi chạy lú ở trong cao sao mùa la hông bây giờ này là hay nè chị hết này thật gì nó bây giờ bé mới đặt thằng nó chị họ nên nhớ <Nhạc> sáng mấy cái này ha

น้เหรอเกม่เสื่อขมงคแม่เขาไปเบิ้งทันในเลยเบึ้งมอเบึ้งอย่างนี้ม่เราไปมาแ่อยูในเไล่สไข่ออนไลน์แล้วไปได้แบบไข่ออตลามีได้ไข่อยู่นะอนกาดตมน้าเนี่ยนี่จะหน่อยแกนะ เี่ยมันมอหนึงข้าไฟฟ้่ะบอกมัมันจะตั้งมันจะคืนยุคูุกเลยมันจะคือในหุกนเลยบอกเนี่ยตงนั่งใส่เนี่ยอ๋อคัด คุณเขาจะอึ้ง่าหม้อเราสูงเพราะว่าเราสูงซื้อเรารุ่นของพวกซื้อไปถ่านยูต้าแล้วเขาเอาหม้อเราสูงเนื้อเขาเูโลกอ่ะอันนี้เป็นแต่ว่าที่แท้เป็นหม้อกาแคของไทยละแม่อันอีดีจานเนี้ยอีป๋อจานเนี้ยอีสัูอ่ะชินจ้าจ้ะ มันจะมาขายเป็นซุกมันมาได้ขายยุ้ยกันนั้นเหร เปนซุปสับไว้มันทอดอะไรกันจะเป็นแซาแป็กสามิสามิคสองดลดราคาเดียวต่ว่าหกใบาน้อยนิดโอ้ยแต่ันี่งย่ย แผ mm ่น hmm. คือกันสิบก้านคือเดียวน่นนู่นมไ้ว่าไะนาจะจุดหม้อป้าตัวยูเขาหันนะพี่เจ้าจะก็ยอยที่คุณเนี่ยสีเขาไปจับหม้อ

สุดเลยเราใช้นอทิซินะเอ้ยนี่หนูจอมมลละขอกูเสียเอทาสายแกนะไปมาดิชิมชิดัวแท